ลิเกผิวกา น้องบูมอดิเทพครับ รับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ครั้งแรกที่น้องบูมได้มีบุญมีวาสนามาทำการแสดงที่วัดบางพูน ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ ออกแล้วครับออกแล้ว ขาวผ่องเมืองสุพรรณ ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตา
เมืองแท้ แม่แม่ทุกท่าน สราน ในนางร้องรำรื่นลมผู้ชมชุ่มช่ำแรงดัง เชียร์นำคนดี ประจำให้ กำลังใจ หลั่งไหล หอมเอื้ออารี ต่อเติม และเพิ่ม ไมตรี ไม่มี บูมนี้ ไปไหน
น้องจ๊อกธีรพัฒน์ครับ ศิลปินจากจังหวัดพิจิตรอำเภอตะพานหินนะครับ น้องคอปเตอร์
ส่งเสียง สำเนียงซื่อๆเป็นสื่อ สร้างสรรค์เรื่องใส กราบก้มเกลียวกลม
รับรางวัลด้วยน้อง
ชิดใกล้ สุขใจ
น้องจ๊อบรับรางวัล
เมื่อได้ เจอเจอ สุขี
น้องบูมด้วยครับ รับรางวัลที่แม่สมทรงด้วยนะครับ
ที่พุทธ การุณ เกื้อหนุน น้องเลอใจจริง ไม่ทิ้งทอดเธอ ปลนเปลือ ไม่ยอม เปลี่ยนไป
ใส่สีน้ำตาลน่าได้แบงค์น้ำตาลนะเนี่ย ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ
ขอบพระคุณคุณแม่สมทรง นะฮะ รอน้ำใจมอบให้นะครับ
วาทา ภูมิอดิเทพสเต็ปคือ ลิเกไทย มุ่งมั่น สร้างสรรค์ สิ่งใหม่ ปากรม หายใจ ไม่มี หยิบยื่นยืนยัน สัญญาศรัทธา ด้านหน้าเวที ยืนนั่ง ถ้ายังปราณี ถ้ามี ปรบมือ หน่อยน้อ
ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ ขอบพระคุณทุกความเมตตาดูลิเกคืนนี้ดูให้จบนะครับใครดูลิเกจบเรื่องวันที่สิบหกขอให้ถูกหวยทุกคนเลยนะ
สรำทำความ เคารพ ด้วยใจ โน้มนบ ท่านนี้ แม่แม่ ทุกท่าน ทุกสถานที่ เมตตารี หลั่งไหล นมัสการ ผ่านคำกลอน พระประรัต สถาพรเกียรติโก มา บารมีสุทธิธโม ดุจไฟใหญ่โค ขานไข่ ผุดพองพองผ้า กาสาวพัก เจ้าวาด วัด บางพูน ประเสริฐเลิศล้ำจำรูน กุศล ไม่สูญ เลื่อมใส ที่ชื่นชีวัง ถ้าวอน ภูมิขอ อวยพรและเจ้าภาพรวยถูกโฉลก มีโชคราบ บรรจง ลงกราบไกลๆให้แม่สมทรง คงความสุข เจริญทุกทุกนาที พระพิมพ์วงศา ลาสี สมหวัง มั่งมีรู้ไหม คุณบวรลุง ให้สูงลา อดีตประธานสภา มาสุขยืนยง ทั้งวงประยูน อุดมสมดุลเชื่อได้ ให้คุณประพล รับผลดีล้น ฐานะ อินหอมพรังพรู ตำแหน่งสูงยิ่ง จริงอยู่ เป็นกำนันผู้ ใหญ่ ให้คำพรนั้น พันสนองให้เจ้าภาพเรื่องรอง วิไล
ครับตัวนี้ เชื่องก็คนแล้วคุ้นก็คน
มึงจะบ้าไงคนนะเนี่ยไม่ใช่แมว เรียกอะไรครับ
เอ่อมา
วันนี้มั่นใจต้องแต่งเนื้อแต่งตัวสวย เดี๋ยวเราเรียกก่อน ยูฮู จุกรู พี่เมธี อยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ใครอ่ะ
กระท้อนมาหาแล้วพี่
อีท้อนมาอีท้อนมา
ไม่ชอบเลยจัดการทีพี่
ไปดูสิใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูวันนี้ต้องชอบแน่
ไม่โว้ย หมอเจาะแม่แจะว่า
เป็นไง
เข้าใจแต่งตัวนะ
สวยไหม
แม่เปิดไหลด้วยมึงนี่ซ่อนรูปเหมือนกันนะเนี่ย
สวยรูปยังไงอะ
ซ่อนทั้งคืนนะซ่อนมิดจากซ่อนซ่อนจนลูกไม่เจอเฮียอะไรเลย
เดี๋ยว ดูถูกกันเกินไปอีก
แต่ก็สวยดีเหมือนกันนะดูหน้าตาหมอเจาะแม่แจะ
บ้าบอ
ดั้งมึงนี่มันโด่งอยู่ข้างในใช่ไหม
พี่อย่าแซวสิก็พ่อกับแม่ให้มาแค่เนี้ย
เหรอ นอนกลางคืนนี่ต้องเอาหมอนข้างกั้นลูกตาไว้นะ
ไปถามลูกมึงโน่น
เหี้ยน้ำตาไหลรวมกันมึงอะ
พี่ยา
แต่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
ว
หน้าน้องอยู่ไหนละหน้าน้องอยู่ไหน
โอ้โหแถมหลับมาลงด้วย
อ๋อ
เดี๋ยว นาน้องอยังนี่ละนาน้องอยังนี่ อ๋อ
นมน้องอยู่ไหนละนมน้องอยู่ไหน อ๋อ เหี้ยเต้น
นมน้องอยู่นี่ละนมน้องอยู่นี่ อ๋อ
มึงจะหนักไปทั้งเต้นนะ ทองน้องอยู่ไหนละทองน้องอยู่ไหน
อยากรู้เหรอ
อ๋อ
ทองน้องอยู่นี่ละทองน้องอยู่นี่ อ๋อ
อ๋อโอ้ อย่าออกมึงมาไม่ทันเขาไง ใต้ทองน้องอะไรละใต้ทองน้องอะไร อ๋อ
ไปถามแม่มันสิไปถามแม่ สิ
แม่บอกว่ายังไงล่ะแม่บอกว่ายังไง
เท่านะพี่พอดีเท่านะพี่พอดี
เอานะแย่ ว่าป่ะเนี่ยใช่ไหมถ้าเข้าหน้ากูมึงก็ต้องไปอย่างนี้แหละ
โอ้โห
ไม่เอาอ่ะ พี่เมธี